สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมเด้อครับพี่น้องครับพามารับชมครับสรุปโค้งสุดท้ายนะครับเนาะครับอาจารย์ต้นเศรษฐีพี่น้อง ครับบาปูจะสรุป เด่นจะเน้นให้ตัวใดเนาะครับเนาะครับเข้าไปกราบนมัสการปูน้ำกันครับ
ค่ะปู่
ถ้าเฮารวยเฮาก็บ่เลิก
ครับกราบนมัสการครับ
ค่ะ
มันก็รวยไม่เลิกไม่เลิก
ผม
ค่ะปู่
รวยเนาะสูตรนี้เนาะ
ครับ
ค่ะ
ก็เป็นธรรมดาเป็นแนวทาง วันที่ 16 เดือน 9
ค่ะ
2565 เนาะ
ครับปู
ค่ะปู่
ก่อนโค้งสุดท้ายสูตรไม่เลิกรวย
ครับ
2565
สูตรนี้ก็คือจะสรุปเล่นมาปู
ก็แล้วแต่คนชอบมีหลายสูตรของอาจารย์มีหลายสูตรแล้วแต่ชอบคือว่าอาจารย์เฮ็ดสูตรให้เบิ่ง
ครับมีหลายสูตร ครับ
ค่ะ
ก็คือว่าเป็นธรรมดา
ครับ
929 332 ข้างล่าง
ครับ
83 เนาะ
ครับ
ค่ะ
83
อันนี้จะเป็นสูตรให้เล่นนะปู
อาจจะเป็นสูตรให้ก็คือว่าไป
ครับ
พิจารณากัน ส่วนของอาจารย์ก็เอา
ครับผม
ใครอยากรวยต้องให้ทานเนาะสวดมนต์ภาวนา
ครับ
ค่ะ
มันก็มีเรื่องตำนานหรือว่าครั้งพุทธกาลเอามาเว้าเนาะ
ครับปู ครับผม
เจ้าค่ะ
สิเว้าให้ฟัง
ค่ะ
ถ้าใครอยากรวย ก็ฟังตรงนี้ ถ้าใครอยากจนก็ฟังตรงนี้สมควรทำตามไหมในพุทธกาล
ครับ
ครั้งหนึ่ง มีพระอรหันต์องค์หนึ่งสมัยนั้น เพิ่นเป็นพระอรหันต์แล้วเพิ่นธุดงค์ไปน้ำป่าน้ำเขาแล้วก็เหาะเหินเดินอากาศ ไป ตามวัดว่าโปรดญาติโยม ครั้งหนึ่งมีเจ้าอาวาสมีพระอยู่องค์หนึ่งอยู่ตามบ้านนอก ซึ่งก็เจริญพอสมควรเพิ่นอยู่องค์เดียว
ครับ
พระอรหันต์นี้ก็เลยไปถึงวัดนั้นปุ๊บก็ไปขอท่านพัก สัก2 วัน 3 วัน เจ้าอาวาสนี่ก็เลยอนุญาตให้พัก พออนุญาตให้พักล่ะ บิณฑบาตตอนเช้ามาก็ปกติแต่พอตกตอนบ่ายตอนเย็นมาก็มีโยม โยมนี้เป็นมหาเศรษฐีประจำหมู่บ้านได้มานิมนต์พระ มานิมนต์พระไปสวดมนต์เพิ่นก็ไปสวดยามมื้อแลง
ครับ
สวดยามมื้อแลง แล้ว มีพระอยู่2 องค์เนาะซึ่งเจ้าอาวาสหรือพระประจำหมู่บ้านพระประจำวัดบ่ฮู้จักว่าเพิ่นเป็นพระอรหันต์ สิ่งที่ควรนะในคติธรรมข้อนี้เด้อญาติโยม ไม่สมควรทำเด็ดขาดเขาเรียกว่า บุคคลที่ขวางลาภคนอื่นจะมีแต่ความทุกข์ตลอดภพชาติในการเวียนว่ายตายเกิด และจะอดอดอยากอยากและจะไม่มีลาภเกิดขึ้นเลย และยิ่งทำกับพระอริยเจ้าเลยนะก็ยิ่ง ส่งผลแรง พอถึงตอนเย็นก็ไปสวดมนต์กันมาทางเจ้าวาดก็วางแผนไว้ว่า ถ้าเกิดว่าเขานิมนต์ต่อเช้าเช้าไม่ได้บิณฑบาต ก็เขาก็จะนิมนต์ให้ไปสวดมนต์เช้าเนาะน้ำมันเฮาเขาเรียกว่า
ครับ
ค่ะปู่
ไปสวดมนต์เช้าเจริญพุทธคุณธรรมคุณ กานิมนต์ทั้งสององค์บัดนี้เจ้าอาวาสองค์นี้เพิ่นเห็นว่า บ้านนี้เป็นบ้านเศรษฐี เลยคิดออกอุบายเจ้าลาภสักการะเพียงคนเดียว เพราะว่าเพิ่นจัดแต่งไว้ทั้งเงินทั้งทองเขามา หลากหลายเพราะว่าเป็นบ้านเศรษฐีก็มีพระแค่สององค์ คือมีเจ้าอาวาสกับพระอรหันต์ที่มาอาศัยเพียงแค่ 2-3 วันเนาะ และที่นี่ก็เลยวางแผนคืนนั้น พรุ่งนี้เช้าย่ำรุ่ง จะแอบไปคนเดียวซึ่งเศรษฐีมหาเศรษฐีนั้นไม่รู้เรื่องเลยว่าเจ้าอาวาสวางแผนก็เตรียมจัดข้าวของไว้ สำรับไว้ เต็มสำรับสำหรับมหาเศรษฐีเนาะที่นี่ พอตกย่ำรุ่งเช้า พระเจ้าอาวาสนี่ก็ย่ำรุ่งนี่คงจะเป็น6 โมงเช้าแหละเวลาพระบิณฑบาตเวลาอะไร ก็จะให้สัญญาณเพื่อเป็นที่ไปกิจนิมนต์เนาะเขาเรียกว่ารับกิจนิมนต์มหาเศรษฐีไว้ เพิ่นก็ไปตีระฆังแต่
ครับ
มันน่าอัศจรรย์ใจ ใช้เล็บ ไปตีระฆัง ใส่เล็บมือเฮานี่
ครับ
ค่ะ
เล็บมือเฮาไปดีดระฆังแป้งแป้งแป้งสามเทีย
อืม
ซึ่งมีเจตนาไม่ให้พระอรหันต์นั้นรู้ซึ่งวางแผนเอาไว้แล้วว่าตัวเองจะเอาคนเดียวไม่อยากให้พระอรหันต์องค์นี้ไปด้วยซึ่งไม่รู้ว่าพระองค์นี้เป็นพระอรหันต์เนาะ ซึ่งพระอรหันต์นี้เวลาท่านพักผ่อนเนาะท่านก็จะเข้าฌาน พอท่านออกจากฌานมาแล้วปุ๊บท่านก็ ไม่รู้ว่า พระเจ้าอาวาสองค์นี้นี่ ไปกิจนิมนต์ก่อนหน้านั้นแล้วท่านก็เลยเข้าฌานดูอีกครั้งหนึ่งอ๋อ ไม่เป็นไร พระอรหันต์นี้ก็เลยเราไม่มีเจตนาที่จะ ไปโทษติเตียนผู้ใดเพียงแต่ว่า มันได้เวลาแล้วก็ออกฌานออกมาแล้วก็ไม่เห็นพระอยู่วัดแล้วก็คิดว่าเขาไปกิจนิมนต์แล้วพระอรหันต์นี้ก็เลยเหาะไปอีกหมู่บ้านหนึ่งไปบิณฑบาตได้ข้าวปั้นสองปั้นแล้วท่านก็เหาะขึ้นภูเขาไปนั่งฉันแล้วท่านก็ธุดงค์ต่อส่วนเจ้าอาวาสนี้ ไม่รู้ว่าพระอรหันต์นั้นไปแล้วตัวเองไปรับ
ครับ
กิจนิมนต์ไปกับเศรษฐีเศรษฐีถาม ก็ว่าพระองค์นั้นนอนยังไม่ตื่นหรือไม่ก็ไม่มา ซึ่งเป็นอุบายเป็นแผนของตัวเองนั่นแหละที่จะขวางลาภเขาแล้วก็ไม่ให้เขามาด้วยเพราะตัวเองจะต้องเอาคนเดียวเป็นของเศรษฐีเนาะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วทีนี้ผลสัมภาระ
ปู่
ฝากเจ้าอาวาสนี้มาให้พระอรหันต์มาถวายพระอรหันต์องค์นี้อีกทีหนึ่งขั้นตอนนี้สำคัญอีกขั้นตอนหนึ่ง ของที่เอามานั้นน่ะ เจ้าอาวาสกลัวพระอรหันต์จะได้รับและตัวเองก็ของส่วนตัวเองก็มีอยู่ ส่วนของพระอรหันต์นั้นก็เลยโยนทิ้งลงทุ่งนา เดินมาถึงกลางทุ่งนาก็ทิ้งซะ ไม่ให้เพราะว่าถ้าเกิดว่าเอาลาภสักการะหรือเอาเงินทองข้าวปลาอาหารนี้ไปให้พระอรหันต์องค์นั้นแล้วพระอรหันต์องค์นั้นเกิดเปลี่ยนใจ จะอยู่วัดนี้ ลาภสักการะของเจ้าวาดนี้ก็จะหายไป ก็เลยมองไปดูที่กุฏิที่พระอรหันต์องค์นั้นได้พักอยู่เห็นเป็นเงียบๆก็เลยเดินไปดู พอเดินไปดูแล้วก็ไม่อยู่จริงๆก็ผ่านไปชั่วโมง2ชั่วโมง3ชั่วโมงครึ่งวัน พักผ่อนแล้วก็ตื่นขึ้นมา ชลอยความคิดก็บังเกิดขึ้นมาว่าพระองค์ที่มาขอพักอยู่ด้วย น่าจะเป็นพระอรหันต์อย่างแน่แท้
ครับ
เกิดความเศร้าโศกเสียใจเพราะเรียบเรียงดูแล้วว่าท่านไม่ยินดีในอะไรเลย เพียงแต่ว่า ความโลภของเจ้าอาวาสเท่านั้น
ค่ะ
หลังจากไปสู่มหาเวจีนรกนั้นแล้วไปเวียนว่ายตายเกิดเป็นภูตเป็นผีเป็นเปรตชาติหนึ่งได้ไปเกิดเป็นยักษ์เกิดเป็นยักษ์500ชาติไม่เคยได้กินอะไรเลย
ครับ ครับ
ได้กินน้องโคคือน้องงัว
ครับ
ครั้งหนึ่งไม่พอยาไส้
ค่ะ
แค่น้องวัวก็เศษเสี้ยวของน้องวัวขวางลาภคนอื่น
ครับ ครับ
ไม่สมควรอย่างยิ่งจะทำให้ทุกข์จะทำให้ยากจนและลงอบายมุขและลงอบายภูมิคือมหานรกเป็นที่ไป
สา
ค่ะสาธุค่ะปู
ธุครับปูเอาครับท่านผู้ชมครับ
บ่สมควรนะ
ฟังธรรมปูไปน้ำนะครับเนาะท่านผู้ชมครับ
ค่ะปู
<laughs> ครับ
เพราะฉะนั้นอย่าไปขวางลาภคนอื่นเด้อ
นี่ครับ
ค่ะปู
ครับปูเอาครับมาชม
ใครอยาก สร้างบุญสร้างกุศลไม่มีโอกาสก็ร่วมกับอาจารย์ได้เนาะอาจารย์
ครับ ครับ
ค่ะปู
ก็ อันนี้ยังกฐินนี่อาจารย์ก็ออกโรงทานเนาะเป็น
ลงทานครับ
ต้มฉับฉ่ายไข่จักรพรรดิเนาะ
ครับ
ค่ะปู
ต้มฉับฉ่ายไข่จักรพรรดิ
มือไหนครับปู
ใคร เมื่อวันที่ 21รวม21ทอด 22 อาจารย์ก็ออกโรงทาน
ครับ อ๋อครับ อ่า
ก็
21 ตุลาคมค่ะ
21 ตุลาใ
21ตุลา
ค่ะ
ครอยากร่วมบุญก็
ลงทาน
เดี๋ยวลงเลขบัญชีให้
ค่ะ
ครับปู
ค่ะปู
ทำบุญไว้นะสะสมบุญกุศลเอาไว้
ครับผม
งานบุญงานกุศลหลังออกพรรษานี่ก็หลายเนาะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะปู
ก็ใครอยากร่วมบุญก็แล้วแต่ตามศรัทธาเนาะ
ครับ
ค่ะปู
ตามที่อาจารย์
อ่า
เพราะฉะนั้นแล้วเราฟังธรรมะเมื่อกี้แล้ว อยากเป็นผู้ให้ลาภอยากเป็นผู้มีลาภอย่าไปขวางลาภคนอื่นเป็นเด็ดขาด
ครับ ครับปู
ค่ะปู
<laughs> ยังมีอีกมากมายเนาะอันนี้ก็เอาเรามาเข้าสู่
ครับผม
สูตรรวยไม่เลิกหรือว่า
ครับ
ค่ะปู
ไม่เลิกรวยเนาะ ง่ายๆสูตรไม่เลิกรวย9บวก1เนี่ย เท่ากับ0แล้วก็นับไปแต้มหนึ่ง1เนี่ย
ครับ
สูตรไม่เลิกรวย <laughs> แล้วก็2ตัวนี้หรือจะเอา3ตัวนี้ก็ได้มันเป็นสูตรบนเหมือนกัน เอา2ก็ได้2บวก3ก็จะได้
ห้า
5 6 7ทีนี้ เรามาหาเลขดับในสูตรของอาจารย์เท่านั้นนะกองสลากไม่มีเลขดับอันนี้คืออาจารย์จะหาเน้นๆให้ในสูตรของอาจารย์เท่านั้น3บวก3เป็น6ดับ6
ครับ ตัดหกครับ
3บวก3เป็น6 ดับ 6
ครับ
2บวก2เป็น 4 4ไม่มี
ครับ
กำลังวัน259ไม่มี5ดับ
ครับ
เห็นไหม ก็จะเหลือ แคนแคน
7
ได้แคนแคนเนาะปู
ค่ะ
เหลือแคนแคน
ครับผม
ค่ะ
แคนแคนยกมาก่อนเลยเรายกมาตามสูตรเนาะเหลือ1 ตัวเหลือ2ตัวเหลือ3 ตัว
ครับ สามตัวครับ
ก็อันแรกเลยก็07ในสูตรไม่เลิกรวย
ครับ
ค่ะ
07แล้วก็17เนาะ17ในสูตรไม่เลิกรวย
ครับ
ที่แน่ๆเลยน่าจะเด่นที่7ก็ วอลอไปที่7แล้วกัน
ครับ
อันนี้คือบนนะพี่น้องอันนี้คือบน นี่คือสูตรบนรวยไม่เลิก บนไม่เลิกรวย
ครับ
บนไม่เลิกรวย กาธรรมดา กาแล้วแต่ชอบเด้อแล้วแต่ใครจะชอบสูตรไหนอะไรยังไง
ครับ บนอย่างเดียวนะปูเนาะ
คือ อันนี้บนอย่างเดียวไม่เลิกรวย
ครับ
แล้วหลักร้อยหลักร้อยอาจารย์ก็จะเด่นอยู่ที่9บวก2ได้1นี่คือหลักร้อย1ตัว
ครับ
9บวก2นี่1 12 2ไป24 4บวก4ได้8 1กับ8หลักร้อยเราก็ได้
ครับ
1กับ 8 2ตัวอันนี้คือร้อย
สองตัว
จะได้นำมาจัดแบบ รวยไม่เลิก
ครับ
ร้อย มาจับใส่หรือเนาะ
ครับปู
ค่ะ
จับใส่เลย FC ต้องการอยู่แล้ว เราก็ไม่ว่ากันสูตรก็คือสูตรเนาะ
ครับ
ก็ธรรมดา ก็จะได้แคนแคน
ครับ
107 1ชุดเลย107ชุดที่2 117 117ตามสูตรเด้อพี่น้อง
ครับ ครับผม
ตามสูตร ชุดต่อไป8 0 7ชุดต่อไป8 1 7
ครับ
8 1 7
ครับ เด่นทั้งสองคูเลยป่ะครับปู 0717
2 คู่ แต่อันนี้ถ้าจะเรียบเรียงตามเลขนะตามเลขของอาจารย์
ครับ
7น่าจะมาหลัก10
ครับผม
ก็คือ8 7 0
ครับ
8 7 1อันนี้ก็1
ครับ
7 1อันนี้ก็1 7 0
ครับผม
ก็จะเน้นมาที่ ชุดนี้ชุดเดียว
ครับ
ค่ะ
ตัวตรงก็คือ71
ครับ
ตัวที่เด่นที่สุด 71 เม็ดเดียว
ครับปู
ค่ะปู
อันนี้สร้าง
ลงทานบ่ปู
โรงทานกับอาจารย์เนาะ
ครับ
ค่ะปู
ออกโรงทานได้บุญหลายกฐิน
ครับ
ค่ะ
กสิกรไทยเลขบัญชี 053876563 5ชื่อวิชัย
ครับ ครับผม
กสิกรไทยเนาะ ร่วมบุญได้นะพี่น้องนะทำต้มฉับชายไข่จักรพรรดิ
ครับ ต้มจับฉ่าย ครับ
ต้นเศรษฐีวาสนาบารมี
ค่ะปู
ครับผม
<laughs> ได้ร่วมบุญด้วยกันอ่ะ
ค่ะ
ครับ
พรุ่งนี้ก็อาจารย์ก็ได้ออกโรงทานสุกี้
ลงทานอ๋อสุกี้
ค่ะโอ้
ยากิ
ครับอันนี้ลงทานนี่
อัน นี้ก็กฐิน
เดือนกฐินบ่ปู
อันนี้กฐินวันที่21
ครับกฐินวันที่21 ตุลา
ตุลาเนาะค่ะ
ตุลา 22 ตุลา
ค่ะ
ครับท่านผู้ชม
ส่วนพรุ่งนี้ก็ได้จัดเตรียมไว้แล้ว
ครับ
ค่ะ
แคปหน้าจอครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับโค้งสุดท้ายนะครับเนาะกับ ปู่45อาจารย์ต้นเศรษฐีครับพี่น้องชุดบนอย่างเดียวนี่ครับ สรุปแล้วครับ
ไม่เลิกรวย
ไม่เลิกรวยปูว่า <laughs> เอาเนี่ยครับชุดบนก็ยังติด7ที่เก่านะปูเนาะ
แมน
กับเด่นที่ 7
ก็สูต ร
ครับ
คือสังเกตไหมแต่ละสูตรอาจารย์ไม่ซ้ำกันนะแต่ตัวเลขอาจจะซ้ำ
ครับ ครับผม
ค่ะปู
ก็ได้อย่างนี้ก็อย่างว่า
ครับเอา07 17ครับท่านผู้ชมครับหลักร้อย1กับ8เด้อครับพี่น้องนี่ครับปูจับไห่ 107
อันนี้คือตามสูตรแต่อันนี้คือจับ10หน่วย
ครับ ครับผม
จับ10 หน่วยอยู่ตรงนี้
ค่ะปู ค่ะ
ครับ107 117 807 870บ่ได้ปักหลักบ่ปู7นี่อาจจะมาหลัก10บ่ครับ
7 หลัก 10
อ๋อ7หลัก10ให้เน้นตัวนี้
7 หลัก 10
คือเป็น7071เนาะปูเนาะ
นี่ไง7071เนี่ย
7071นะครับ2คู่บนอย่างเดียวครับท่านผู้ชมครับแคปหน้าจอครับ
เราก็กันเอาไว้หน่อย
เน้นๆ3ตัว871ครับท่านผู้ชม
จริงๆแล้วตามสูตรจะเด่นแค่เม็ดเดียว871
ครับผม
871เม็ดเดียวแต่1ก็หลักร้อยได้ก็จะได้171ตัวนี้ก็สำคัญเหมือนกัน
ครับ ครับ 171 170เนาะปูเนาะ ครับเอาครับแคปหน้าจอครับตามนี้ท่านผู้ชมครับ
ก็ประมาณนั้น
สุขภาพร่างกายแข็งแรงสุขุสุขคนเด้อครับ FC แฟนคลับทั้งช่องครับ เงินไหลน่องท่องเลยครับทุกท่านครับคลิปนี้สวัสดีครับ